ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการซิกรคือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่สมบูรณ์ที่สุดในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงสูงส่งเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะนึกถึงอัลลอฮ์ในทุกขณะและในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ซุบฮานัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรและการกล่าวถึงพระนามและคุณลักษณะของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติในด้านร่างกายหรือการกล่าวออกมาด้วยลิ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการสรรเสริญต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับเป็นการสดุดีเป็นการวิงวอนเป็นการขอพรหรือเป็นการเกรงกลัวมีความหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ทั้งสิ้นการซิกรการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นอิบาดะห์ที่ง่ายที่สุดแต่ทว่ามันเป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่และมีความประเสริฐมาก การเคลื่อนไหวด้วยกับลิ้นที่เบาที่สุดหรือการขยับร่างกายทั้งสิ้นเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมรางวัลและผลตอบแทนสำหรับบรรดาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายฉะนั้นพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวัซกุรร็อบบะกะฟีนัฟซิกะตะดัรรุอา วะคีฟะตะวะดูนันญะฮริมินัลกอลิบิลกุดูริวัลอาซอนวะลาตะกุมมินัลฆอฟิลีนในซูเราะห์อาราฟอายะห์ที่205จงรำลึกถึงพระผู้อภิบาลของเจ้าในใจของเจ้าด้วยกับความนอบน้อมความยำเกรงโดยที่ไม่ออกเสียงดังทั้งในยามเช้าและยามเย็นและจงอย่าอยู่ในหมู่คนที่หลงลืมนี่เป็นดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ส่งเสริมให้บรรดาผู้ศรัทธานั้น รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าการรำลึกถึงอัลลอฮฺนั้นมีคุณประโยชน์อย่างมากมายการรำลึกถึงอัลลอฮฺในเรื่องของความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเรารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺนั้นได้เมตตาแก่เราเมื่อเราทำผิดไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลบล้างบาปของเรานี่แหละครับพี่น้องผู้ศรัทธาที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย จงรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากอัลลอฮ์บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุซกุรุลลอฮะซิกรันกะซีราวะซับบิฮูฮุบุคเราะตะวะอาซีลา โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยจงรำลึกถึงอัลลอฮ์โดยการรำลึกอย่างมากมายและจงสดุดีต่ออัลลอฮ์ในยามเช้าและก็ยามเย็นอย่างเช่นตัวอย่างการกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์การกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ หมายถึงการแสดงความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์เป็นการสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นความหมายว่าเรานั้นไม่เคารพสักการะอื่นใดอย่างแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการกล่าวอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกรลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลละห์ หมายถึงว่าไม่มีผู้ใดที่มีอำนาจ เหนืออำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ความประเสริฐของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีมากมายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ฟัซกุรูนีอัซกุรกุมวัชกุรูลีวะลาตักฟุรูน ดังนั้นพวกเจ้าจงรำลึกถึงข้า ข้าก็จะรำลึกถึงพวกเจ้าและจงขอบคุณต่อข้าและจงอย่าเนรคุณต่อข้าเลยฉะนั้นเมื่อเรารำลึกถึงอัลลอฮ์มาก ไม่ว่าจะในยามสุขยามทุกข์หรือในทุกอิริยาบถของการใช้ชีวิตในยามที่เรามีความยากลำบากโดนบททดสอบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรำลึกถึงเราก็จะช่วยเหลือเราพี่น้องครับความประเสริฐของการซิกรุลลอฮ์นั้นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นมีความสงบเพราะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์รอดูอายะห์ที่28บอกว่าอัลลซีนะอามานูวะตัตมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์ บรรดาผู้ศรัทธาจิตใจของพวกเจ้า สงบด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ อาลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบและพึงทราบเถิดว่าด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นจะทำให้จิตใจของพวกเจ้านั้นสงบฉะนั้นพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นมีความสุขมีความเบิกบาน นั่นคือการรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้า วันนี้นะครับ หากว่าหัวใจของเรานั้นไม่มีความสุขหัวใจของเรานั้น ไม่มีความสงบเราลองย้อนกลับมาดูตัวเราว่าเราเคยรำลึกถึงอัลลอฮ์บ้างไหมเราเคยสรรเสริญต่ออัลลอฮ์บ้างไหมเราเคยกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างไหมฉะนั้นนะครับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายนั้นเป็นสิ่งหนึ่งในคุณลักษณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนรางวัลให้กับบ่าวของพระองค์ทั้งหลายและหะดีษบทหนึ่งที่พูดถึงความประเสริฐของผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์กับผู้ที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษบทนี้รายงานจากอบูมูซารอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มะซะลุลลซียัซกุรุร็อบบะฮ์วัลลซีลายัซกุรุร็อบบะฮ์มะซะลุลฮัยวัลมัยยิต เปรียบผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์กับคนที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์ ก็เปรียบเสมือนกับคนที่เป็นและคนที่ตาย ฉะนั้นใครก็ตามที่รำลึกถึงอัลลอฮ์เปรียบเสมือน จิตใจของเขาวิญญาณของเขานั้นมีชีวิตชีวาส่วนใครที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับไม่ต่างอะไรกับคนตายนี่เป็นส่วนหนึ่งเป็นการแบ่งแยกให้เราได้เห็นว่า บุคคลที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะมีชีวิตอย่างผาสุกจะมีชีวิตที่ดีงามเพราะว่า กลุ่มชนใดก็ตามที่มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้มาลาอิกะห์นั้นเอาปีกมาปกคลุมพวกเขาด้วยกับความเมตตาเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวว่า ลายะกอูดุกอมุนยัซกุรูนัลลอฮ์อัซซะวะญัลอิลลาฮัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะฮ์วะฆอชิยะตุฮุมุรเราะห์มะฮ์วะนะซะลัตอะลัยฮิมุสสกีนะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของกลุ่มชนที่เขานั่งในการรำลึกถึงอัลลอฮ์นบีบอกว่าไม่มีกลุ่มชนใดที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อัซซะวะญัล นะครับเว้นแต่มาลาอิกะห์นั้นจะอ้อมล้อมพวกเขาด้วยกับความเมตตาจะปกคลุมพวกเขานะครับด้วยกับความสงบและจะลงมายังพวกเขานะครับและก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกล่าวถึงพวกเขาแก่บรรดาผู้ที่อยู่ณที่พระองค์นั่นหมายถึงว่า บุคคลที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลที่กล่าวพระนามของอัลลอฮ์กลุ่มชนที่นั่ง ในการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะให้มลาอิกะฮ์นะครับเอาปีกมาปกคลุม อัลลอฮ์จะประทานความเราะห์มัตความเมตตาความสงบและอัลลอฮ์จะกล่าวชื่อเขาจะกล่าวเขาณที่คนที่อยู่ที่พระองค์นะครับจะกล่าวชื่อเขาณที่บรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลายนี่คือความประเสริฐที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงบุคคลที่เขารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา